อยากจะบอกว่า <laughs> จริงๆแล้วไม่ได้คิดจะประกวดมิสแกรนด์เลยค่ะ โสดค่ะ อยากก็เลยห้อยพระแม่ลักษมี <laughs> บอกว่าแบบกล้าเสี่ยงไหมที่จะเปิดค่ายเอง สวัสดีค่ะ ไข่มุกพริกไทยนะคะ หรือว่า ไข่มุก ปัณณรัตน์ พนิชสิรินันท์ค่ะ รองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์สระแก้ว สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็นะคะ มุกก็เรียนจบที่มัธยมหอวังค่ะ อยู่วงโยธวาทิตนะคะ เป็นเด็กโควต้านักดนตรีค่ะ เมื่อก่อนก็จะเป่าแซกโซโฟนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็สอบเข้าเป็นเด็กโควต้าดนตรีค่ะ มหาลัยนะคะ จบคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ เอกขับร้องคลาสสิกนะคะทุกคน จบเป็นดุริยางคศิลป์ตะวันตกค่ะ แล้วก็มาเป็นนักร้องนำวงพริกไทยค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นกันทุกวันนี้ค่ะ อยากจะบอกว่า <laughs> จริงๆแล้วไม่ได้คิดจะประกวดมิสแกรนด์เลยค่ะ แต่ว่าได้รับการเชิญชวน ได้รับการเขาเรียกว่าการหลอกลวง <laughs> ล้อล้อเล่นค่ะ ได้รับการเชิญชวนจากพี่เก่งทัชยะค่ะ ตอนนั้นพี่เก่งเขาทำมิสแกรนด์มุกดาหาร แล้วพี่เก่งเนี่ยก็เป็น เหมือนใช้โปรดิวเซอร์คนเดียวกันค่ะ คือพี่ต้องพริกไทย พี่เก่งบอกว่าเออปีนี้อยากได้นักร้องมาลงในเวทีอะไรเงี้ยค่ะ อยากทำเป็นแบบ T-pop ค่ะ เราก็แบบปฏิเสธไปรอบแรกค่ะ พี่เก่งก็ชวนรอบที่สอง เราก็เลยแบบโอเค ลองดูอยากออกจาก safe zone อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยไปลองดูที่มุกดาหารค่ะ มุกดาหารรอบแรกก็ได้ top ห้าค่ะ ยังไม่ได้ แต่เราอ่ะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ค่ะ ก็ไปสมัครที่สระแก้วเองค่ะ แล้วก็สระแก้วก็คือได้รองหนึ่งค่ะ ใช่ อันนั้นก็คือได้แบบตำแหน่งครั้งแรกเลยค่ะ ก็เป็นรองหนึ่งมิสแกรนด์สระแก้วค่ะ แต่ว่าปีนี้ก็มาทำหน้าที่เป็นแบบผู้เขาเรียกว่าผู้จัดการกองประกวดค่ะของสระแก้ว หรือว่าเป็น พี ดี เป็น พี ดี ทีมของสระแก้วนั่นเองค่ะ เขาเรียกว่าจริงๆแล้วมารับไม้ต่อจากแม่เบนค่ะ เพราะว่าแม่เบนก็มีครอบครัวมีลูกด้วย ก็อาจจะแบบไม่ได้มาทำเพลง เขาเรียกว่าเต็มเวลาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยแบบมารับช่วงต่อค่ะ เราเนี่ยเข้ามาเปิดเมโลมีเนี่ยตั้งแต่เมโลมีเนี่ยศูนย์ Subscribe ตั้งแต่แบบยังไม่มีคนตามเลย จำได้ว่าวันนั้นอ่ะพี่ต้องเนี่ยบอกว่าแบบกล้าเสี่ยงไหมที่จะออกมาแบบ เปิดค่ายเองทำช่องใหม่เอง โดยที่ช่องยังไม่มีผู้ติดตามเลย ลงเพลงโดยที่แบบ ไม่ไม่มีแบบไม่มีคนซับไม่มีผู้ติดตามโพสต์ลงไปเลย โดยที่เราไม่ได้อยู่ในค่ายยักษ์ใหญ่ไม่ไม่ได้อยู่ในค่ายที่มีคนตามแล้ว เราก็บอกว่ากล้า คือด้วยความที่แบบเราเราอยากเป็นนักร้องไง เราก็แบบอ่ะกล้า เราก็ทุกอย่างมันมาขึ้นอยู่ความเสี่ยงอยู่แล้วค่ะ วันนั้นเราก็โพสต์ลงไป เราเห็นตั้งแต่ยังไม่มีคนตามแม้แต่คนเดียว เราอยู่กับเพลงของเราตั้งแต่ศูนย์ยอดวิว จนทุกวันนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่น subscribe ผู้ติดตามแล้วค่ะ เมโลมีทำมาเป็นปีที่เจ็ดแล้วค่ะ เราเดินทางกับค่ายอิสระมาเจ็ดปีค่ะ สำหรับหนูแล้วสิ่งที่เหมือนกับต้องต้องมีตลอดสำหรับหนูก็คือ passion ค่ะ มีความท้อบ้างแต่เราไม่เคยที่จะยอมแพ้ค่ะ อันนี้คำนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่คุณพ่อคุณพ่อจบนิติศาสตร์ค่ะ และเราเนี่ยเป็นเด็กศิลปกรรมแบบเด็กศิลป์แบบศิลป์จริงๆค่ะ แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยจะเป็นแบบสายนิติศาสตร์เลย หนังสือรัฐศาสตร์นิติศาสตร์คือกองเต็มบ้านค่ะ เมื่อก่อนอ่ะคุณพ่อจะเป็นคนที่แบบคุยอะไรก็จะต้องแบบพูดได้แบบมีข้อโต้เถียงได้ แต่แต่จะต้องมีเหตุผล แต่เราเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ใช้หัวใจนำทางค่ะ ไม่รู้ทุกคนเป็นหรือเปล่า ใช้ความรู้สึกในการแบบว่าตอบคำถาม จะต้องแบบความรู้สึกจะต้องมาก่อนสมองเสมออะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคุณพ่อนี่จะต้องแบบมีเหตุผลมาปุ๊บรับฟัง ถ้าเกิดผิดก็คือขอโทษกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเหมือนเราแบบไม่อยากเรียนอะไรที่มันเป็นแบบกฎข้อบังคับต่างๆอ่ะ เราอยากเรียนอะไรที่มันแบบอิสระเสรีและสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา เราชอบอะไรที่มีความสร้างสรรค์ค่ะ ก็เลยเลือกเรียนศิลปกรรม คือจริงๆแล้วก็คงจะเป็นการทำงานด้านการเมืองค่ะ ที่ที่รู้สึกว่ารู้สึกว่าชอบเพิ่งรู้ว่าชอบค่ะ จริงๆก็ไม่เคยคิดที่จะทำแต่แต่เมื่อเมื่อประมาณตอนอายุ ยี่สิบ น่าจะปีปีที่แล้วค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้ลงเลือกตั้งค่ะอ่าสสกรุงเทพมหานครค่ะ แต่ว่าอยู่ในโค้งสุดท้ายแหละ เหมือนตอนแรกคุณพ่อก็เหมือนเป็นคนที่ชอบแบบว่าให้เราอะไปสู่สนามการต่อสู้ที่แท้จริง เหมือนแบบอย่างส่งเราเข้าห้องสัมภาษณ์เงี้ย คุณพ่อก็พาไป พาไปคือพาไปจริงๆนะคะ เปิดประตูปุ๊บ พาไปปุ๊บ แล้วหายไปเลย จำจำได้ว่าตอนนั้นเหมือนกับเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะต้องทำอะไร เราจะต้องมีทีมไหม จะต้องติดป้ายยังไง จะต้องติดต่อใคร ไม่รู้อะไรเลยค่ะ ซึ่งคุณพ่อก็บอกว่า ถ้างั้นก็ ถ้าถ้าเหมือนกับยูไม่รู้ ถ้ายูทำไม่ได้ที่บ้านจะไม่ support ตอนนั้นแบบเหมือนน้ำเหมือนจะแอบจะร้องไห้ เหมือนคุยโทรศัพท์กันเหมือนแอบจะร้องไห้ แต่เราบอกคุณพ่อว่าไม่เป็นไรค่ะ ถ้าไม่มีคนช่วยเราเราก็จะเราก็จะเดินเดินคนเดียว ในใจเราคิดว่าคุณพ่อทิ้งเราเหรอ แบบที่บ้านทิ้งเราเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอกลับไปที่บ้านทุกคนทำตัวปกติมาก เหมือนกับเรื่องไม่เคยเกิดขึ้นเลย กลายเป็นว่าเหมือนพ่อทดสอบเราค่ะ จริงๆ คือตอนนั้นได้เขตใหญ่มากค่ะ ได้ห้วยขวางวังทองหลาง เราไม่เคยรู้เลยว่าในในห้วยขวางวังทองหลางอะมีชุมชนที่มีแบบชุมเขาเรียกว่ามีชุมชนที่ที่เหมือนกับทางเข้าแบบเล็กๆอะไรแบบเนี้ยเหมือนเหมือนกับถ้าปกติเราจะขับตามถนนใหญ่อะเราไม่เคยเข้าตามตอกซอกซอย เราไม่รู้ว่าโหมีแบบขอโทษนะคะ มีสลัมเยอะขนาดนี้มาก่อนอะบางคนคือแบบไม่มีผ้าอนามัยด้วยซ้ำอะต้องเอากระดาษทิชชู่มาใช้อะเออ คือเราก็เลยแบบรู้สึกแบบโหขนาดนี้เลยเหรอทำไมเราถึงแบบไม่มีโครงการผ้าอนามัยฟรีวะ อะไรอย่างเงี้ย และคือสาเหตุหนึ่งที่ตัดที่ตัดสินใจเลยคือ ช่วงนั้นคือก่อนก่อนน่าจะปีสี่เราเหมือนกับไปม็อบน้อยมาก คนที่ไปม็อบเยอะที่สุดในบ้านคือพ่อ แล้วแล้วแล้วคือมีอยู่วันหนึ่งก็เลยไปม็อบตามพ่อ อยากรู้ว่าทำไมพ่อไป พอไปถึงปุ๊บอะเออเรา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 ได้ตรัสรู้ความจริงแล้วว่าเออว่าว่ามันคืออะไรว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทุกคนที่ออกไปม็อบอะไปม็อบเพื่อต่อสู้เพื่อเรียกร้องอะไรบางอย่างแต่เราไม่เคยเข้าถึงสนามการต่อสู้ที่แท้จริง เพราะสนามการต่อสู้ที่แท้จริงอะอยู่บนสภา เราต้องเลือกผู้แทนขึ้นไปเพื่อพูดอะไรบางอย่างที่ประชาชนต้องการ และจะเกิดการยกมือขึ้น มีแค่พรรคการเมืองพรรคเดียวขอไม่เอ่ยชื่อ ที่นำสิ่งที่ประชาชนต้องการอะขึ้นไปพูด ถึงแม้มันจะไม่ผ่าน แต่เขาได้นำขึ้นไปพูด มีแค่พรรคเดียวเท่านั้นค่ะ นั่นคือสาเหตุที่ทำให้หนูตัดสินใจ มาทำงานการเมืองไม่ใช่เล่นการเมือง เป็นคนชิลๆง่ายๆ สบายๆค่ะ เมื่อกี้เป็นอีกบทบาทหนึ่งเนาะแต่จริงเป็นคนชิลๆ เป็นคนชิลมากค่ะ แล้วก็เป็นคนชอบทำงานทำทำงานมากจริงๆค่ะ เป็นคนบ้างานค่ะ แบบ working ชอบ working มากจนแบบเหมือนบางทีพ่อบอกว่าอยากให้ทำงานแบบบ้านบ้าง ปีนี้มีหนังสองเรื่องค่ะกำลังจะปิดกล้องสิ้นเดือนนี้เรื่องหนึ่งค่ะ ชื่อเรื่องว่าราชินีปลาร้าค่ะอ่าคิดว่าน่าจะได้ดูช่วงสิ้นปีค่ะ ปลายปีค่ะ เพราะว่าปิดกล้องสิ้นเดือนแล้วค่ะ ฉายทั่วประเทศเลยค่ะ อยากให้ทุกคนได้ดูกันนะคะทุกคน เป็นหนังชีวิตของคุณแม่ไพลินค่ะ คุณแม่ไพลินนะคะ คือเจ้าของนะคะ น้ำปลาร้าจ่าวิรัตค่ะ เป็นของดีของเมืองนครสวรรค์ค่ะทุกคน ก็ตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็รับหน้าที่เป็นทีม พี ดี สระแก้วค่ะ ก็รับสมัครสาวงามจากทั่วประเทศนะคะ เข้ามาเป็นมิสแกรนด์สระแก้ว สองพันยี่สิบห้า คนใหม่นะคะ ก็ออดิชั่นนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะคะ หนูเป็นคณะกรรมการค่ะ หนูก็จะเลือกสาวงามนะคะ ให้เหลือ ยี่สิบ คนสุดท้ายค่ะ ก็เอาจริงๆมันไม่ไม่ได้คนจะชอบทักอะพ่อจะชอบทักว่าเอาออกบ้างค่ะ เดี๋ยวท่านคุยกันไม่รู้เรื่อง อ่าตัวง่ายง่ายมากค่ะก็คือพระพิฆเนศค่ะพระพิฆเนศอะจริงๆคือตอนย้อนกลับไปอันนี้คือเรื่องที่น่าน่าน่าตกใจนิดนึงตอนสอบเข้าหอวังค่ะตอนนั้นอะรับโควต้าแค่คนเดียวค่ะแต่ว่า หนูอะติดเข้าไปเป็นตัวสำรองสุดท้ายก็ได้เข้าไปสองคนวันนั้นพ่อห้อยให้ห้อยพระพิฆเนศองค์เล็กเข้าไปค่ะ แต่ว่าตอนนั้นอะมันมีข้อคือเหมือนกับว่าหนูอะอยากอยากเข้าหอวังมากเพราะว่ามันติดเซ็นทรัลอ่าไม่ใช่ก็คือมันเป็น <laughs> มันเป็นเหมือนกับเป็นวงโยธวาทิตค่ะตอนนั้นเป่าแซกโซโฟนแล้วทีเนี้ยก็เลยโทรหาแม่บอกว่า จะไม่ขอของขวัญวันเกิดชิ้นใดในโลกอีกเลยช่วยซื้อแซกโซโฟนให้หน่อยได้ไหม แม่ก็เลยซื้อให้ค่ะของ Yamaha ค่ะรุ่น Student แล้วก็ตอนไปสอบบอกว่าหนูซื้อแซกโซโฟนมาค่ะเพื่อมาสอบเข้าหอวังในวันนี้แต่ว่าเราอะซ้อมในเพลงในแบบฉบับที่เราอะไม่ได้ยากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปซ้อมมาในระดับกลางแล้วเราก็สามารถทำได้ในแบบฉบับที่แบบเออมันไม่มีอะไรผิดพลาดแต่ว่าคนที่สอบได้อะคือเป็นเด็กเก่งมากเลยค่ะเป็นเพื่อนสนิทกันมาถึงทุกวันนี้เป่าฟุตค่ะมาจากมหิดลโคตรเก่งเลยแบบเก่งมากจริงๆเขาสอบติดค่ะแต่ว่าหนูติดสำรองแต่ว่าสุดท้ายอ่ะหนูก็ได้เข้าไปค่ะเขาบอกว่าเห็นความตั้งใจแล้วก็เห็นว่าเราอ่ะกล้า ซื้อแซกมาไม่รู้ว่าสอบได้หรือเปล่าแต่ว่าซื้อมาหนูก็เลยคิดว่าเออพระพิฆเนศแบบท่านคงช่วยดลจิตดลใจหลังจากนั้นก็ห้อยพระพิฆเนศค่ะแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณค่ะแล้วก็โสดค่ะอยากก็เลยห้อยพระแม่ลักษมี <laughs> พระแม่ลักษมีค่ะพระแม่ลักษมีพระแม่ลักษมีและอันนี้ก็เป็นปีเสียองค์ปีเสียค่ะใช่ค่ะอ่าองค์อันนี้อันนี้ได้มาแบบเหมือนเขาให้มาค่ะส่วนองค์นี้เป็นของวัดวัดเขาอ้อค่ะช่วงหาเสียงก็แบบมีคนพาไปเขาบอกว่าก็ช่วยค่ะเป็นแบบอ่าเขาเรียกเสือนอนกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็หนูก็ไปแบบวัดเจ้าอามของอาจารย์ลักษณ์ค่ะล้างหน้าด้วยน้ำมนต์ของอาจารย์ลักษณ์ทุกวันค่ะ คาดเข็มขัดเวลา <laughs> สิ่งที่จะปกป้องทุกคนเวลาขับรถหรือว่านั่งรถคือการคาดเข็มขัดนะคะทุกคน นะคะ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงค่ะคือพระหนูรู้สึกว่าเป็นที่พึ่งทางใจค่ะแต่ว่าพระทุกองค์นะคะเวลาถึงบ้านเสร็จหนูจะถอดเอาไว้ค่ะเพราะว่าคุณพ่อหนูเนี่ยเหมือนคนที่อายุมากขึ้นนะท่านจะสวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็นและสวดบ่อยมากทั้งน้ำมนต์อาจารย์ลักษณ์และพระทุกแหวนทุกองค์หนูจะเอาไปวางเอาไว้ค่ะหนูจะสวดแบบอาจจะสวดน้อยกว่าคุณพ่อสวดเยอะมากค่ะแล้วหนูก็จะเอามาใส่ พึ่งบารมีของคุณพ่อค่ะ ปีนี้นะคะก็อยากฝากติดตามนะคะ ผลงานเพลงค่ะ เด่นเลยนะคะที่ที่ตั้งใจทำมากๆนะคะ ของค่าย Mellow Me นะคะ search ไปเลยค่ะ YouTube Melo Me ค่ะ พวกเราเป็นค่ายอิสระค่ะ ก็คนน้อย คนอาจจะคิดว่าแบบโหมีเพลงหลายร้อยล้านวิวต้องแบบคนเยอะเราแบบทำกันแบบคนน้อยจริงๆ แต่เราตั้งใจมากๆค่ะ งานคุณภาพทุกงานจริงๆค่ะ แล้วก็ Instagram ส่วนตัวนะคะ ก็เป็นไข่พริกไทยมีไอเก้าตัวค่ะ ตอนแรกตั้งตัวเดียวเขาบอกยังไม่มงคลค่ะ หนูก็เพิ่มตัวที่สองเขาบอกยังสาม สี่ ห้า หก เจ็ดยังแปดก็ยังค่ะเก้าเขาบอกอันเนี้ยดี ก็เลยเป็นเก้าตัวค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เลยเป็นไข่พริกไทยมีไอเก้าตัวค่ะ แล้วก็เป็น beauty blogger ด้วยค่ะทำสองเพจค่ะ เพจแรกชื่อว่าไข่ตี้รีวิวค่ะ แล้วก็เพจหลักค่ะ เป็น ไข่มุก ปัณณรัตน์พริกไทยค่ะ มันจะมีอยู่สามเพจ อีกสองเพจมีคนแฮ็กไปค่ะ อยากจะบอกแฮกเกอร์นะคะ ว่าหยุดแฮ็กเพจหนูเถอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากทาง Siamrath อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ